สวัสดีค่ะเด็กๆทุกๆคนวันนี้พบกับคุณครูแจ่มอีกแล้วนะคะวันนี้เราจะมารู้จักคำที่ใช้ทอมณโฑตัวรึและก็ตัวรือกันค่ะพร้อมแล้วไปเรียนกันเลยค่ะ คำที่ใช้ทอมณโฑตัวรึและตัวรือนะคะเรามาสังเกตกันนะคะว่าแต่ละคำอ่านออกเสียงว่ายังไงบ้าง ก่อนอื่นเลยมาดูคำที่ใช้ทอมณโฑ จะอ่านออกเสียงได้สองแบบนะคะ คืออ่านออกเสียงทอ และอ่านออกเสียงดอค่ะ คำที่ใช้ตัวรึตัวรึนี้เวลาอ่านออกเสียงสามารถอ่านได้สามแบบเลยค่ะอ่านออกเสียงเป็นรึ ริ แล้วก็เรอค่ะส่วนตัวสุดท้ายตัวรืออ่านออกเสียงได้เพียงอย่างเดียวนั่นคือเสียงรือนั่นเอง นักเรียนอ่านคำและสังเกตคำต่อไปนี้ค่ะ คำแรกมณฑา กุณฑล บัณฑิต คำว่ามณฑา ทอมณโฑออกเสียงเป็นทอทหารนะคะ กุณฑลออกเสียงเป็นทอทหารส่วนคำว่าบัณฑิต อ่านออกเสียงเป็นดอเด็กค่ะ ฤดูฝน ฤทธิเดชดาวฤกษ์ สามคำนี้อ่านออกเสียงคนละแบบนะคะ ฤดูฝนอ่านตัวฤอ่านออกเสียงฤ ฤทธิเดชอ่านออกเสียง อินะคะอ่านออกเสียงริ ฤกษ์อ่านออกเสียงเรอนะคะ สังเกตคำต่อไปนะคะตัวนี้คือตัวรืออ่านออกเสียงได้เพียงอย่างเดียว รือไทยรือสี และ รือสายค่ะ คำที่ใช้ทอมณโฑนะคะ ทอมณโฑเป็นพยัญชนะตัวที่สิบเจ็ดในพยัญชนะสี่สิบสี่ตัวของไทยทอมณโฑเมื่อใช้เขียนเป็นพยัญชนะต้นจะสามารถอ่านออกเสียงได้สองแบบค่ะ คือแบบที่หนึ่งออกเสียงเป็นเสียงทอหรือทอทหารนะคะ แบบที่สองออกเสียงเป็นเสียงดอ เพราะฉะนั้นจำไม่ขึ้นใจเลยนะคะเด็กๆว่าทอมณโฑนั้นออกเสียงได้สองแบบคือเสียงทอและเสียงดอค่ะ เรามาดูการอ่านออกเสียงเป็นเสียงทอนะคะเช่น ขันธสีมาหมายถึงเขตแดนขันธสกรหมายถึงสารให้ความหวานใช้แทนน้ำตาล ทัณฑฆาตหมายถึงเครื่องหมายค่าตัวอักษรที่ไม่ออกเสียงนะคะเห็นไหมคะเด็กๆคำทั้งสามคำที่คุณครูยกมา ทอมณโฑจะอ่านออกเสียงเป็นเสียงทอค่ะ สอง ออกเสียงเป็นเสียงดอ เช่น คำแรกนะคะ บัณฑิต หมายถึงผู้ทรงความรู้ ผู้มีปัญญา คำที่สอง บันเดาะ หมายถึง กลองสองหน้าขนาดเล็กชนิดหนึ่ง คำที่สาม มณฑป หมายถึงเรือนยอดขนาดใหญ่ ทั้งสามคำนี้นะคะ เป็นคำที่อ่านออกเสียงเป็นเสียงดอค่ะ คำที่ใช้ตัวรึนะคะ ตัวรึถือเป็นสระเกิน คือสระที่มีเสียงพยัญชนะรอรวมอยู่ด้วย เพราะฉะนั้นเวลาอ่านเด็กๆจะสามารถอ่านได้สามแบบเลยค่ะ แบบที่หนึ่งคือออกเสียงเป็นเสียงรึ แบบที่สองออกเสียงเป็นเสียงริ และแบบที่สามออกเสียงเป็นเสียงเรอนะคะ เรามาดูแบบแรกกันค่ะ แบบที่ออกเสียงเป็นเสียงรึ เช่น ฤดู หมายถึง ส่วนของปีแบ่งตามภูมิอากาศเป็นหลัก คฤหัสถ์หมายถึง ผู้ครองเรือน พฤกษา หมายถึง ต้นไม้ มฤตยู หมายถึง ความตาย ชื่อดาวเคราะห์ดวงหนึ่ง เห็นไหมคะ อ่านออกเสียงเป็นรึ นะคะ ต่อไปอ่านออกเสียงริ เช่น คำว่า ฤทธิ์ หมายถึง อำนาจศักดิ์สิทธิ์ กฤษณา หมายถึง ส่วนของเนื้อไม้มีกลิ่นหอมใช้ทำยาได้ ตริน หมายถึง หญ้า ทฤษฎี หมายถึง หลักเกณฑ์จากการปฏิบัติอย่างถูกต้อง อ่านออกเสียงเรอนะคะ เช่นคำว่า ฤกษ์ เด็กๆเห็นไหมคะ รอเออกอฤกษ์ใช่ไหมคะ หมายถึงเวลาที่คาดว่าจะได้ผลดี หรือเรียกดาวที่มีแสงสว่างในตัวเองว่าดาวฤกษ์ คำศัพท์พื้นฐานฝึกอ่านฝึกเขียน จันทาน จออะนอจัน ทออาลอทาน จันทาน วิกฤต วออิวิ กอรออิตอกริด วิกฤต นฤมล นออะนะ รออึรึ มอโอลอมน นฤมล นักเรียนฝึกอ่านคำที่ใช้ทอมณโฑตัวรึและตัวรือ ฤดี ฤดูกาล คฤหาสน์ ทฤษฎี ราชบัณฑิต มณฑป มฤคี พฤกษา บิณฑบาต ชัยพฤกษ์ ฤาสาย ฤาไทย นักเรียนอ่านความหมายของคำต่างๆต่อไปนี้ คฤหาสน์หมายถึงเรือนขนาดใหญ่และสง่าผ่าเผย จันทานหมายถึงต่ำช้า ชัยพฤกษ์หมายถึงพืชชนิดหนึ่ง ดอกสีชมพูเข้มใช้ทำยาได้ ทัณฑสถานหมายถึงเรือนจำพิเศษประเภทหนึ่งค่ะ นักขัตฤกษ์ เวลาดีที่ขึ้นกับการโคจรของดวงจันทร์และดาวบนท้องฟ้า พฤกษาหมายถึงต้นไม้ มณฑกหมายถึงกบ มฤคีหมายถึงสัตว์ป่าที่เป็นตัวเมียมีกวาง อีเก้ง เป็นต้น วิกฤตหมายถึงอยู่ในขั้นใกล้อันตราย สิงคารหรือสริงคารหมายถึงสิ่งที่ทำให้เกิดความรัก นักเรียนฝึกอ่านประโยคที่ใช้คำที่มีทอมณโฑตัวรึตัวรือ ต้นชัยพฤกษ์กำลังออกดอก ญาติของเขามีคฤหาสน์อยู่ริมทะเลสาบ ป่าแถบนี้อุดมไปด้วยพฤกษานานาพันธุ์ วิกฤตของประเทศจะผ่านพ้นถ้าคนในชาติช่วยกัน สงกรานต์เป็นวันนักขัตฤกษ์ที่ถือว่าเป็นวันขึ้นปีใหม่ของไทย คำว่าชัยพฤกษ์ตัวรึออกเสียงรึ คฤหาสน์ออกเสียงรึ พฤกษาออกเสียงรึ วิกฤตตัวรึออกเสียงริ ขัตฤกษ์ตัวรึออกเสียงเรอ สรุปได้ว่าคำที่ใช้ทอมณโฑตัวรึและตัวรือ ดังนี้นะคะคำที่ใช้ทอมณโฑออกเสียงได้สองแบบ คือออกเสียงทอและออกเสียงดอ คำที่ใช้ตัวรึออกเสียงได้สามแบบ คือออกเสียงรึ ออกเสียงริ และออกเสียงเรอ ส่วนคำสุดท้ายคำที่ใช้ตัวรือออกเสียงได้เพียงอย่างเดียวนะคะ คือเสียงรือนั่นเองค่ะเด็กๆ เพราะฉะนั้นเด็กๆให้จดจำคำที่ใช้ทอมณโฑตัวรึและตัวรือนี้ให้ขึ้นใจนะคะ เวลาเราไปอ่านเราจะได้ฝึกสังเกต และทำให้การเขียนของเราไม่ขาดตกบกพร่องด้วยค่ะจบไปแล้วนะคะสำหรับคำที่ใช้ทอมณโฑตัวรึและตัวรือครูแจ่มหวังว่าเด็กๆทุกคนจะเรียนรู้เข้าใจนะคะ เพราะว่าคำเหล่านี้เป็นคำที่เราอ่านหรือใช้ในชีวิตประจำวันอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราเกิดเป็นคนไทย เราต้องใช้ภาษาไทย เขียนภาษาไทย อ่านภาษาไทยให้ถูกต้อง วันนี้จบเนื้อหาแล้วค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ